วัยรุ่นสร้างตัว ตอน หอยทาก
โห เจ้าทากจิ๋วน่ารัก นั่นนายจะไปไหนกัน เอานี่ ฉันพามาส่งตรงนี้นะ เดินตรงนั้นเดี๋ยวใครไม่เห็นจะเหยียบเอา ทำยังไงพวกมนุษย์จะเลิกยุ่งกับเราเนี่ย วุ่นวายจริงๆเลย เช้าๆนี่อากาศดีจัง หืม นั่นตัวอะไรน่ะ หยี น่าเกลียดน่ากลัวจริงๆเลย